มาค่ะเบิ่งรถ พี่น้อง พุ่นน่ะ เต็มคันค่ะ โอ้ย ขาวดีปานหยัง เจรถอยู่ไสเนาะบัดทีเนี่ย เบิ่งค่ะ โอ้ยถุงมือก็อยู่ทางไหนหาถุงมือก่อน ค่ะพี่น้อง ทีนี้เอาแนวนี้ก่อนค่ะ แล้วเราก็จะเอาแนวปัดนะคะ พี่น้อง ดีนะคะบ่เป็นน้ำแข็งนะ แต่มันติดลบหลายๆนี่เป็นน้ำแข็งเลยเด้อค่ะ อันนี้บ่เป็นน้ำแข็ง เบิ่ง เป็นบ่บ่เป็น <laughs> ล่ม ค่ะ บ่เป็นน้ำแข็งดอกค่ะพี่น้อง หนาวเย็นมือ ถุงมือก็บ่ได้เอาออกมาค่ะ ถุงมืออยู่ในรถ เบิ่งค่ะพี่น้อง เบิ่งใส่เบิ่ง หมูย เต็มค่ะ โอ้เป็นน้ำแข็งอีหลี เดี๋ยวสตาร์ทรถก่อนค่ะแป๊บนึง ไปสตาร์ทก่อนแป๊บนึง ปัดออกก่อน ต้องปัดเทิงๆออกนำนะคะเวลาเปิดกระจกรถมันจะค่อยสิบ่เข้าไปในรถ สตาร์ทก่อน มาค่ะ ที่น่ะ สตาร์ทรถไว้แล้ว โอ้หนาวพี่น้องเลยมือแข็งหมดเลยค่ะ เป็นน้ำแข็ง ถ้าเป็นน้ำแข็งเขาก็เอาอันนี้เซาะออกแล้วค่ะเห็นบ่ เป็นน้ำแข็ง ค่อยเซาะ อุ้ย เย็นมือ เอานี่ปัดออกค่ะ พี่น้อง อึบ แปรงปัดออกก่อนนะคะ แล้วค่อยสิเอาอันนั้นเซาะออกได้ อุ้ย เป็นพี่น้องเลย ขนาดนี้ค่ะ มันแข็งหมดแล้ว เอา เซาะออกนะจ๊ะ เอาพอให้มองเห็นก็พอละ ไม้มือแข็ง เจ็บมือหมดแล้ว ลืมพี่น้อง ลืมเอาถุงมือออกมาค่ะ ถ้าถุงมืออยู่ข้างในรถมันก็เย็นคือเก่านะคะ ใส่ก็เท่านั้นล่ะ ดีนะคะ มื้อนี้บ่เป็นน้ำแข็ง ถ้าเป็นน้ำแข็งนะ โอ้ย โดนพี่น้อง ซะที่เซาะออกได้ มันของง่ายเลยเด้อค่ะ ไปก่อน แสบมือเจ็บมือเด้อค่ะ มันน่ะ อันตะกี้ก็บ่เป็นปานนี้เด้อพี่น้อง ตกมาปีนี้นะคะ ถืกความเย็นนิดๆหน่อยๆ เท้าก็เจ็บเด้อค่ะ เจ็บมือนะคะ เจ็บแบบ มันเกินคำว่าเย็นนะคะพี่น้อง มันเจ็บเลยล่ะค่ะ มือ กำลังเอามือซุกใส่อันนี้ ถ้าเปิดเบาะ เบาะฮ้อน เปิดปรับอากาศตรงปรับเบาะนะคะ เบาะนั้นสิมีหม่องฮ้อนๆอยู่ เดี๋ยวมาเบิ่งว่าสิไปได้บ่ค่ะ น้ำแข็งตรงไหนก็ต้องไปขูดออกนะคะ บ่แล้วค่ะพี่น้อง ไปขูดออกอีกก่อนค่ะ เห็นบ่ค่ะ กระจกตรงเนี้ย ออกบ่เบิด เหลียวบ่เห็นทางบ่ดีเด้อค่ะ เอาใหม่อีกก่อน เดี๋ยวสาวไก่ไปขูดก่อนค่ะ มึงค่ะ ขูดออกแล้วค่ะ เรียบร้อยแล้วค่ะพี่น้อง นี่เฮาก็สิไปแล้วค่ะ บัดนี้นะ เบิ่งคันนั่น เอาค่ะ งานหนักทุกคนแล้วค่ะ งานหนักทุกคันค่ะ โอเคค่ะ ถ้ามักก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้นำแน่เด้อค่ะ สวัสดีค่ะ มาทักทายคลิปสั้นๆค่ะพี่น้อง